ขอโชว์หน่อย หนู อันนี้คือเข้าฐานนะครับ ฐานสองเลยเข้ามาก็ฐานสองนะ ครับ เดี๋ยวปิดตาแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปไง มองกันเห็นเปล่า ว่าไงเพื่อน <laughs> อ่าดู อันนี้อันนี้หัวหน้าหมู่ครับ ว่าไงอันนู้นคือมือนู่น กิจการนะครับ ยังไงอุ๊ย คุณมองเห็นใช่ อันนี้คือกล่องสุ่มดวงนะ
กูไม่รู้นะว่าเธอโดนอะไรกินให้หมดนะไอ้คายออกมานะ
เรียบร้อยกูโดนแน่โอ้ยต้องมีอะไร อ๋อเลย เอาเลยครู
พูดแบบนี้กูโดน
เตรียมตัวเลยเพื่อน โอ้โห โอเคเงียบไว้ เป็นไง ถามรสชาติหน่อยครับพี่รสชาติเป็นไง อ๋อ โอ้แต่ละคนเลยเฮ้ย ไปต่อต่อเรื่อยๆ อร่อยป่ะ อร่อยอ่ะ ผมสองแล้วเว้ย ว่าไงมือสองตาเราแล้วนะ มือสองแล้วนะ ว่าไง ว่าไงอร่อยป่ะถามจริง อร่อยป่ะ เฮ้ยเค็มจริงใช่มันอร่อยมันอร่อย มามามาหมูสองแล้ว ไม่เอา มาแล้วครับหมูสองครับ นี่ครับครูเขาก็เลือก <laughs> สนุกแล้วแหละ ไหน เฮ้ย เดี๋ยวดูของร้ายบ้างดิเหลืออีกสี่กล่องสุดท้ายนะครับหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวไปรอดูกันมันคืออะไร ไม่ต้องรู้หรอก อัดคลิปอยู่อย่าด่านะ ไม่อยากไม่อยากคลิปติดเหลืองนะ เดี๋ยวคลิปติดเหลืองก็ซวยนะเพื่อน ไปแล้วเพื่อนเป็นไงเอาจริงเอาจริงนะเป็นไงอร่อยเปล่า อร่อยเปล่า เค็มเค็มเกิน <laughs> รู้เกลือใช่ไหม ตาเราแล้ว ตาเราแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อร่อยอร่อย
มะเฟือง
มนุษย์มนุษย์ มันเปรี้ยว
มันได้มันคืออะไรครับ
มันเปรี้ยวๆมันเหมือนมะเฟือง นั่ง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  นั่งจัดแถวเหมือนเดิม ไหนหมูนู้นทำอะไรกันอ่ะโอ้จับไหทุกคน เฮ้ยไปดูดิ จับไหเหรอเฮ้ยน่าสนใจนะ เดี๋ยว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  ว่าไงครับหมูนี้ฮัลโหล ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> เฮ้ย ไปคน ไม่เปรี้ยวนะครับรอแป๊บนึงนะครับ เอ้ยสู้ๆนะเพื่อนสู้ๆสู้ๆ สู้ๆสู้ๆ ว่าไง เป็นไงอร่อยป่ะอร่อยป่ะถามจริง
อร่อยอร่อย
โอ้
อร่อยเว้ย
ตะลิมปิงเหรอ
แกพวกผมเคยกินแล้วมันจะเป็นแบบนี้ป่ะแบบ
เออ ไม่เปรี้ยวใช่ป่ะ
ไม่เป็นแบบนี้มันจะลูกโป่ง
อ๋อเออ
แล้วมันก็จะ
นี่เป็น ฐานนี้จะเป็นฐานดมนะทุกคนดมดมยังไงอะ ดมของ มาแล้วหมู่นี้มาแล้วเรามามันมากลุ่มนี้กันแล้ว <laughs> ของดี ของดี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  ของดี ของดี ฮัลโหล ไปไปกลุ่มนี้ก็ไปแล้วตากลุ่มเรา
อันนี้หมู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เองก็ต้องให้น้อง
อ่ะของน้องบอก มา
ขึ้น
เอาอันไหนก่อนเอา
เดินเข้าโน่นเลยเดินมา
ไปครับหัวหน้าหมู่เดินกันเดินกันเดินกันไป
ผมดีผมว่ามันต้องมีมะนาว
ใช่มันต้องมีแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายไป
ต้องตำแน่ๆ
ไหนครับอันไหน
อ่ะเอามือจับได้ดมเลยครับ
ดมแต่ห้ามดู
ดมเลยไปจำไว้ด้วยมีอะไรบ้างเร็วๆเร็วๆอย่าช้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แถวต่อไป
อืมอะไรอ่ะ
มา
ฉุนอ่ะ
ไอ้ได้นะ
โอ้
ทีเดียวดิ เร็ว
ไข่
จำไว้ด้วยมีอะไรบ้างดมไม่แรง
อ๋อเนี่ย
ใครไม่ได้กิน
โอ้
อ๋อ
มะนาวมะนาวมะนาว
โอ้โห เฮ้ยดมใหม่ดิ
อย่าบอกดิ
โอ้รู้เลยอะไรละ
โอ้โหเต็มเต็ม
ครับ
ไปมุมนู้นเลย
ครับ
ไปรับเอาปากกามาเขียน
ครับ
ปากกาลูกหมูไปมุมนู้นเลย
ครับ เนี่ยบังมาปากกาโอ้ ไม่อ่ะเฮ้ยมานี่ ออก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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ มาออกเลยออก โอ้ ครับ
รู้นั่งนี่
โอเค
นั่งเลยเฮ้ย คุณพานุนั่งต่อไปนี่นั่งหันหน้ามานี่
งูมานี่มัน
นั่งหน้ากระดานไปเนี่ยเนี่ยดูเส้นดินั่งหันหน้ามานี่อ่า
โอ้ มากฮัลโหล โอ้ครับ ครับ เอ้า
อ้าวหวัดดีหวัดดี
บัดดีเพื่อน
เอาไปลงเอาไปลงช่องเลยนะ
ได้ได้ได้ อ้าวโอ้ย ฮะ ไม่เป็นไร หยุดก่อน
หาน้ำกิน
หยุด
ใครอยู่ที่บอก
มาพี่
สวัสดีครับ อยากดังนะอยากดัง
อยากดังอ่ะ
ดังครับ
เอาอยากดังก็ไปอยู่เฉยๆไป
อะไรบ้างไม่ใช่
ไม่ให้ อู้ ครับครู ว่าไงครับ
อ่ะครูถือให้ไหม
ได้ครับได้
นี่มาครูถ่าย
ครับ
ต้องให้ต้องให้เรียก
อ่ะเริ่มแล้วอ่ะหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวฐานนี้นะครับครูจะให้ทายเสียงสัตว์
ครับ
นะครับเดี๋ยวนักเรียนทายให้ถูก นะครับสองในสามตัวที่ครูจะเปิดให้
ครับ
อ่ะทั้งหมดลุกขึ้นยืนเรียงหน้ากระดานอ่ะเดี๋ยวฟังจากลำโพงของครูตรงนี้นะครับ
ครับผม
อืม
นี่อันนี้ อ่ะยืนเรียงให้ดี
กูไม่กลัวแผ่นหล่นเหรอ
ยืนเรียงหน่อยยืนเรียงบังบอก
โอเคเดี๋ยวครูจะเปิดละ ครับหนึ่งสองสามตัวแรก
หมูครับ หมูครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไป
มีหมูอยู่เหมือนเดิม
รอแป๊บนึง
วัววัวครับ
วัวครับวัววัวครับผม
อ่ะเดี๋ยวตัวต่อไป
แพ้ครับ ไก่ไก่ไก่ครับ
ไก่ไก่ครับไก่
โอเคครับเกินสองในสามครับผ่านครับกลุ่มนี้ครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เอาละครับหนึ่ง
ไปมาดูดูนี้เขาเปิดเลยนะครับ
อ่ะเอาละครับ หนึ่งสองสาม อ่ามีอะไรบ้างครับเมื่อกี้ให้ได้สองตัว
ครับผม
มีวัว มีลิง ไม่มี
ไม่มี ไม่มีลาถูกต้องครับ
ม้า
อีกตัวหนึ่งหมูถูกต้องครับกลุ่มนี้ผ่านครับผม
ครับ
อ่า ภาษาทางการได้ยินดี
ย่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปต่อไป
โอ้ครับเขาเปิดแล้ว อย่าพูดอย่าพูดเงียบไว้
แมว
โอเคครับกลุ่มนี้ easy มาก
Easy man Easy เลยครับปาปาปา ไปอีกสี่คน อีกสี่คน ไปเลยไปเลย ง่ายปะง่ายไหม
คนเลย
สี่คนสี่คนเอออยู่ตรงนั้นขอ
ในนี้นะครับจะมีจะมีสัตว์อยู่สี่ตัวนักเรียนทายให้ถูกอย่างน้อยสองตัว นะครับเอาแล้วนะ
โอ้
ที่น่ารักมาก
อะไรครับอ๋อลบหน่อยลบลบ ลบหน่อยลบหน่อย โอ้โห ลอมในยาขึ้น
อ่ะสามตัวมีอะไรบ้างทาย
ไปแล้วครับ
อะไรนะ แกะวัวแล้วก็ปลาอ่ะถูกสองเพราะข้อแรกเอ้ยข้อแรกเป็นแพะ
ครับผม
นะครับข้อแรกเป็นแพะเสียงมันจะแยกยากกันนิดนึงนะ
อ่า
อ่าถูกสองข้อถือว่าผ่านครับไปได้
โอเคผ่านผ่านผ่าน
นะอย่าเพิ่งกลุ่มต่อไปมา
ไปกลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปกลุ่มต่อไป
อันแรกของแรกคือหุ่นยนต์
ครับนี่ครับผมไปไหนครับ ครับผม
จะมารอคนมาตรวจห้องวิทยาศาสตร์
อ๋อครับผมครับผมสวัสดี
ถ่ายรูปดีถ่ายรูป
ครับผม
น่าถ่าย
ปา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 สี่คนอีกสี่คน อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวดูที่ตัวที่สามตัวที่สาม ตัวที่สามตัวไหนดี
เดี๋ยวดูเออใจเย็น คนน่ารักเลย คนน่ารัก โอ้
โอ้อ่ะมีสามตัวเมื่อกี้ทบทวนอีกทีหนึ่งมีตัวอะไรบ้าง ช้างไก่วัว เป็นคำตอบที่ถูกไหม ถูกต้องครับผ่านครับ
ว้าวสุดยอดยอด
ได้ไปกลับคืนแถวเลย
ไปครับอีกสี่คน ไปอู้หูสะเทือนเลย
มันบอกว่าหุ่นยนต์อะไรปัญญาอ่อน
ต่อไปตาใคร
ยังเอายังสองคนเหรอ เอานะหนึ่งสองสาม
เอาแล้ว
มั่ว
สัตว์อะไรสักอย่าง
สัตว์อะไรที่อยู่ในน้ำไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ก็มา
หมา ไอ้หมา
หมาหมา
อ่ะทบทวน
ครับ นี่อีกสี่คนนะครับอันนี้หมู่ต่อไปแล้ว
มีตัวอะไรบ้างครับเมื่อกี้
มีอะไรมั่งตอบหน่อยเร็ว โอ้โห โคตรโหดเลยไดโนเสาร์ ผมก็มีหน้าที่เก็บ
หมาถูกละหมาถูกหนึ่งตัว
เก็บอินเสิร์ตอย่างเดียวตอบเร็ว ไดโนเสาร์ มีตรงไหนเนี่ย
ตกไว้
ใช่มันเหมือนแหละ เอ้ากระดิ่งมาแล้ว เรียนเหรอ
อ่ากลุ่มนี้นะครับได้แค่ตัวเดียวมีมีควายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีปลาด้วยอ่า
ครับ อ่า
อ่ะไป
นี่ดิ
อ่ะเดี๋ยวกลุ่ม
ครับ
แก๊งนี้
มาอีกสี่คนอีกสี่คนเร็ว
เอาละหนึ่งสองสาม
มาแล้ว
บางอันนี้ค่าสองไม่เรียนเหรอ อ่ะหนูออกมาค่ะคนที่ตอบแล้ว ช้าง ข้อสิบสี่
อ่าคนละ
กูต้องลดลงมาหน่อยครับเพราะว่าแดดมันนี่เนี่ยครับ
เย้เย้เย้ เย้
อ่าถูกครับถูกทุกข้อครับ
โอ้ยสุดยอดยอดยอด ยอดยอดอ่ะยอดยอดเลย ง่ายเลย
อันนี้จบยัง
อะไร
รวมใช่ไหมพักก่อนใช่ไหม
จบยัง ยังมีอีกเยอะเลยครู มาแล้วมาแล้วฮัลโหล มาแล้วเพื่อนมาให้หมดเลย
ขาดอีกฐานหนึ่งนะไปสี่คนสี่คน
มาเลย
หนึ่ง
ใช่ใช่
เก็บตกใช่ไหม อ่ะสามตัวนี้ทายให้ถูกว่ามีตัวอะไรบ้าง หนึ่งสองสาม
บัง ว่าไง ตอบได้เปล่า
อ่ะสามตัวมีอะไรบ้าง โอเคถูกต้องครับไม่มีอะไร
โอ้โห อ้าว เรียนแล้วเหรอ เรียนเรียนกันหมดแล้วอะไรครับ
หมดเลยหมดเลย
เขาก็เรียนกันหมดแล้วเราไปเก็บพิเศษต่อไป
สุดท้ายละไป
ครับหมู่สุดท้าย
สามตัวเราทายให้ถูก
ครับ
ว่ามีตัวอะไรบ้าง เลือกก่อนโอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
แพะ แพะ วัว ปลาแพะวัวปลา
อ่ามีตัวอะไรบ้าง
แพะวัวปลาควาย
โอเคถูก
โอ้โหสุดยอดยอด
อาพาหมู่สุดท้าย
ไป เย่ หมดเวลาก็นอนครับผม เอากระเป๋าเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้มันเป็นกิจกรรมวันทุกวันพฤหัสครับผมไปกันเลยดีกว่าปั๊บปิดคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย